บ้านเลยูบ้านอย่างหรอกม,ม,ม,มบ้านาน้ำไก่ะโอ้เงินงานก,ก็มีเนาะเ,ะเะข้าไปไกลบอก ขอด้วเนี่ยโอ้ข้าเจ้าที่สวดทุกคนไปเดินบ้านแบบนี้เนาะคักเนาะบ้านน้ำไก่ตัวนี้กันแม่นขึ้นเดียวสวนนอทัวเขินอ,อย่างของวันบุญธรรนี้ พาน้องกับแม่มาเรียกเนาะแล้วาาก็มาเก็บภาพให้ทุกคนได้เบิ่งเลยเออมาทางนี้เงินเข้าไปทางเข้าไปเงินกับเจ้าที่นี่บานเงินกับเจ้าส่วนกับเจ้า <c oughs> หนาวหนาวโอ้นี่มีน้ำเนาะเดินนู่โอ้สวนผักสวนมีบรรยากาศดีนะทุกคนสวนผักก็จะ มีไซแบบมีหดเลย่อน้ำตูเฟืองมีสวนพักอยู่ข้างบนนเ่นสวนผักเกาด สวสดพักเนะมาถูกขืนโอ้หนุ่เอ็นคักเนาะเอาไปอาไอ้รนีไซสแบบนี้คักเหรอพ่อ <c oughs>